ากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป
อีกไกลไหมลูก
ไม่ไกลหรอกค่ะพ่ออีกนิดเดียวเอง นี่พ่อเหนื่อยแล้วเหรอคะ
อืมยังไม่เหนื่อยหรอกลูก เอออุ๋มว่าแต่ว่าเจ้านายลูกเขาไม่ว่าอะไรเหรอที่เรามามัวยุ่งแต่เรื่องส่วนตัวแบบนี้ฮะ
ถ้าเป็นตอนที่อุ๋มมาแรกๆเนี่ยคงโดนไปแล้วล่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้เราสงบศึกกันค่ะพ่อเขาใจดีนะคะก็เลยไม่เป็นไร
คนที่ชื่อศาสตราใช่ไหมลูก
มีอยู่คนเดียวค่ะพ่อ
เอออุ๋ม ลูกน่ะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ
จริงเหรอคะพ่อ
อืม
ไปทางโน้นแล้ว
ไปแล้ว อยากบินไหมครับหนูดี
อยากค่ะ ขอเล่นด้วย
ได้
หนูดี
ได้ค่ะ พ่อ
หนูดีลูก
พ่อ
อ้าว อ้าวว่าไงลูก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ขา
อุมากรล่ะ
เออ อุมากรพาพ่อไปรับน้องสาวที่บ้านคุณวันลบค่ะ <laughs> ก็เลยให้หมวยมาดูแลคุณสาตราแทนค่ะนี่ค่ะของว่าง เออ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหมวยเอาไปไว้ในห้องทำงานนะคะ
ไงลูก
คุณน้าคะขนมอร่อยที่สุดในโลกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะลองชิมดูนะคะฝีมือพัดเองค่ะ
และนี่ครับพี่สาวผมพัชราภาเป็นคนทำขนมนี้เองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเชิญนั่งก่อนเลยครับ
คือผมต้องขอบคุณคุณทั้งสองนะครับที่ช่วยดูแลลูกสาวของผมนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมอยากช่วยคุณอุ๋มกับหนูดี
คุณชอบไอ้อุ๋มอ่ะ
เออคุณพ่อถามเฮ้ยคุณน้าถามตรงๆอย่างนี้ผมก็ ตอบตรงๆอะครับ คือ ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะต้องเป็นชอบมากชอบจริงๆชอบชอบชอบที่สุดเลยค่ะ
อย่าเลยพี่ก็เหมือนกันนั่นแหละก็ที่ชอบคุณสาตาไม่ใช่หรอครับ
อะไรกันฉันก็ไม่เคยพูดนะว่าฉันไม่ชอบแต่ว่าฉันเป็นผู้หญิงฉันอายใช่ไหมคะคุณน้าเราเนี่ยไม่ต้องไปบอกใครก็ได้ ใช่ไหมอิตาบ้า นี่กินนี่เลยกินเข้าไปเลยฉันอุตส่าห์อบมาใหม่
ไม่เป็นไรพี่
อาคะเอางี้คุณอาลองชิมดูก่อนนะคะอันนี้อร่อยที่สุดเป็นอัลมอนด์ฝีมือหนูค่ะ
คุณคุณน้า
ค่ะ
คุณน้า
ขอบคุณครับ
คุณน้าเอานี่อีกชิ้นหนึ่งด้วยนะคะชิ้นนี้ก็อร่อยค่ะวันลบชิมเลยฉันอุตส่าห์อบมาจากเตาร้อนๆ
ไม่เป็นไรครับพี่พัด
อร่อยไหมคะ
ครับครับครับจะกำลังจะชิม อ่า เอามาเร็วไอ้ตัวแสบมานี่มานี่มานี่ นี่แหละอันนี้เลย อืมไม่อะลูก นั่งรถมาลูก คุณวันลบบริการอย่างกับราชาแบบนี้ผมเขินแย่เลยนะครับ
สบายมากครับคุณพ่อเฮ้ย คุณน้าครับ ถ้าคุณน้าจะไปเที่ยวบ้านผมอีกเมื่อไหร่นะครับโทรบอกเลยนะครับผมจะได้เอารถไปรับคุณพ่อจะไม่ต้องเดินครับเฮ้ยคุณน้า
เออถ้ายังไงก็ไปทานข้าวด้วยกันก่อนไหมครับ
เออ พ่อคะเราไม่ได้เป็นเจ้าของที่นี้นะคะ แล้วอีกอย่าง คุณแม่บ้านก็มองอยู่ด้วยค่ะพ่อ
พ่อลืมไปนะลูกเออถ้างั้นต้องขอขอบคุณในความกรุณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่วันลบ
ไหนมาหอมแก้มทีนึงสิ ยินดีครับ งั้นไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะมาหาคุณผมใหม่นะครับ ไปก่อนนะคุณพ่อ เฮ้ยคุณน้าครับไปแล้วครับ
พี่ด้วยลูกลาลาพี่ด้วย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย
คุณศาสตราคะ นี่พ่อของดิฉันค่ะ พ่อคะ นี่คุณศาสตราเจ้าของที่นี่ค่ะ
ผมอัดเป็นพ่อแท้ๆของอุ๋มกับหนูดีครับ คุณ ไอ้อัน เฮ้ยเจ๊
เป็นชู้กับเมียกู
เร็วๆเข้าคุณ ไปเถอะไป
นี่อาจจะพาฉันไปไหน
ไอ้เสกมันบ้าไปแล้วคุณก็เห็นที่ไปก่อนจะไป
แม่ ไอ้ชั่วพ่อไอ้ชั่วชั่วไอ้ชั่วจะได้แม่ พ่อ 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 พ่อครับ ทำให้มันเจ็บปวดยิ่งกว่าเราสองคน
หืม เย็นเฉียบเลย ยังไม่ได้จิบเลยสักนิดใช่ไหมคะเจ้านาย
จะไปไหน
เอากาแฟไปเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ คุณยังไม่ได้ทานเลยนี่คะ
ไม่ต้อง
โอ๊ย คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
พ่อคุณมีเมียกี่คน ตอบมาเดี๋ยวนี้อุมากร
เออ ก็มีน้าบางออนแม่ของฉันแม่ของหนูดี แค่นี้มั้งคะ ก็ แม่ของฉันกับแม่ของหนูดีเนี่ยตายไปนานแล้วค่ะ ส่วนจะมีอีกหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่รู้นะคะ พ่อฉันเขาหน้าตาดีนะคะ ตอนหนุ่มๆคงจะหล่อ
ก็คงงั้นมั้ง เพราะสังเกตจากสายตาที่เขามองดูคุณแล้ว ท่าทางจะห่วงลูกสาวน่าดู
ห่วงหรือเปล่าอ่ะฉันไม่รู้หรอกค่ะแต่ที่รู้พ่อฉันรักฉันมากเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ ถ้าพ่อเจอน้าบังออนเนี่ย จะต้องเกิดเรื่องแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าพ่อโกรธที่น้าบังออนอะทำกับฉันแบบนี้ เออคุณรู้หรือเปล่าคะว่าพี่อรดีกับน้าบังออนเนี่ยเช็คเอาท์แล้วค่ะ เนี่ยถ้าเกิดเรื่องในบ้านนะ ป่านเนี้ยตีกันบ้านแตกแล้วค่ะ แต่พอดีว่าเกิดข้างนอกน้าบังออนอะก็เลยไม่กล้า ฉันพูดเกินคำถามไปหรือเปล่าคะ ขอโทษนะคะ
โอ๊ยถ้าคุณไม่อยากให้สินค้าคุณเจ๊งนะผมว่าคุณเลิกความคิดเดิมๆดีกว่านะแล้วหันมาสนใจนางแบบคนนี้บ้างผมว่าเขาเนี่ยสวยกว่าคุณธีรนันท์เยอะเลยล่ะครับ โอ๊
สายแล้วยังอยู่บน
ยคุณนี่นะ
ที่นอน เงียบๆคนเดียว